สี่วิธีแก้เท้าเหม็นนะครับ มีคนไข้มักจะมาปรึกษาผมบ่อยๆว่า ถ้าเกิดว่าเป็นคนมีกลิ่นตัวโดยเฉพาะกลิ่นเท้าเนี่ยบางทีไปอยู่ที่ไหนก็ตามนะคนจะรังเกียจเพราะว่าเวลาที่มีเหงื่อออกเนี่ยแล้วก็จะมีกลิ่นที่เท้าขึ้นมาหรือบางทีพออากาศร้อนนะกลิ่นที่เท้าก็จะเกิดขึ้นนะครับผมเลยบอกวิธีการง่ายๆสี่ข้อนี้นะครับทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้ข้อที่หนึ่งคือสำหรับใครก็ตามที่ต้องใส่ถุงเท้าเป็นประจำนะครับก็จะมักจะมีกลิ่นอับดังนั้นให้เปลี่ยนถุงเท้าระหว่างวันหรือถ้าไม่เปลี่ยนถุงเท้าให้ใช้ถุงเท้าที่เป็น Airism หรือว่าเป็นถุงเท้าที่ระบายเหงื่อหรือระบายอากาศได้ดีจะลดการหมักหมมของเหงื่อนะครับพอลดการหมักหมมของเหงื่อเนี่ยโอกาสที่จะมีกลิ่นเท้าน้อยลงชัดเจนข้อที่สองนะครับให้มีรองเท้าสำรองนะครับใครก็ตามนะครับที่เป็นคนที่มีเหงื่อออกเท้าได้ง่ายนะครับมีวิธีการหนึ่งที่ผมใช้บ่อยๆเวลาขึ้นเครื่องบินหรือคุณจะสามารถเอาไปปรับใช้ในสำนักงานก็ได้คือมีรองเท้าที่ใช้ขึ้นเครื่องบินหรือรองเท้าที่ใช้ในสำนักงานเช่นผมจะมี รองเท้านะครับที่เป็นรองเท้ากระดาษเนี่ยใช้บนเครื่องบินพอขึ้นเครื่องบินเสร็จปุ๊บนะครับผมกลัวว่านั่งอยู่บนเครื่องบินนานๆห้าชั่วโมงสิบชั่วโมงแล้วจะมีเหงื่อออกเท้าแล้วมีกลิ่นใช่ไหมผมจะถอดถุงเท้าออกแล้วก็ใส่รองเท้าอีกคู่หนึ่งนะครับดังนั้นเหมือนกันนะครับในสำนักงานเนี่ยเราสามารถมีรองเท้าที่ใช้เฉพาะในสำนักงานได้เราก็ถอดรองเท้าหนังของเราครับแต่ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องเดินไปส่งงานเราก็ค่อยกลับมาใส่ถุงเท้ารองเท้าวิธีการนี้จะช่วยได้อย่างมากเลยนะครับในประเทศไทยที่เป็นประเทศที่ค่อนข้างเป็นเมืองร้อนทำให้มีกลิ่นเท้าได้ข้อที่สามคือทำความสะอาดเท้าและซอกเท้าเป็นประจำนะครับส่วนใหญ่แล้วอะตรงง่ามเท้าหรือซอกเท้าเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่สะสมกลิ่นนะครับได้เป็นอย่างดีแล้วสะสมเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรานะครับโดยทั่วไปอ่ะบนผิวของเราจะเป็นเชื้อแบคทีเรียเป็นหลักนะครับแต่แถวเท้าหรือตำแหน่งที่มีกลิ่นเนี่ยจะเป็นเชื้อแบคทีเรียผสมเชื้อราทำให้ค่อนข้างจะมีกลิ่นที่แรงเป็นพิเศษแล้วก็กำจัดยากดังนั้นควรจะต้องขัดหรือทำความสะอาดนะครับนะเป็นประจำนะครับอย่างน้อยอะวันละหนึ่งครั้งตอนอาบน้ำช่วงก่อนนอนก็ได้นะครับจะช่วยทำให้กลิ่นเนี่ยเบาลงชัดเจนข้อที่สี่นะครับให้ใช้สารระงับเหงื่อและกลิ่นกายนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยจะมีทั้งรูปแบบของลูกกลิ้งรูปแบบของเป็นสเปรย์นะครับโดยส่วนตัวผมผลิตสเปรย์ขึ้นมาเองนะครับสเปรย์นี้จะมีสารตัวหนึ่งที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลกเลยคืออลูมิเนียมคลอโรไฮเดรตครับจะมีฤทธิ์ในการยับยั้งเหงื่อนะครับทำให้เหงื่อออกน้อยลงพอเหงื่อออกน้อยลงก็เลยเกิดการหมักหมมน้อยลงเหงื่อออกน้อยลงก็ทำให้กลิ่นที่เท้าออกน้อยลงนะครับซึ่งไม่ได้ใช้เฉพาะเท้าได้เดียวนะครับในร่มผ้าต่างๆนะครับที่เป็นจุดที่เหงื่อออกบ่อยๆนะครับสามารถทาได้พวกนี้จะควบคุมทำให้เหงื่อออกน้อยลงได้ประมาณสิบสองชั่วโมงนะครับถ้าใครอยากดูตัวอย่างสามารถพิมพ์คำว่าสเปรย์ระงับเหงื่อได้พิมพ์คำว่าสเปรย์ระงับเหงื่อถ้าสิบนาทีทีมงานผมไม่ทักไปทาง inbox สามารถติดต่อทาง LINE แอด dr.team ด้านบนหรือ inbox ของ Facebook ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับหรืออาจจะดูสินค้าที่อยู่ใน Shop ต่างๆนะครับที่ลิงก์อยู่กับช่องทางต่างๆที่ทุกคนกำลังดูคลิปอยู่ก็ได้นะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามชอบติดตามความรู้ดีๆแบบนี้นะครับใน YouTube Facebook ไอ จี TikTok แล้วก็ Twitter สามารถ search หมอทีม Doctor Team นะครับจะเจอช่องทางในการรับความรู้ดีๆจากหมอทีมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ